สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกวิธีการติดตั้ง Plugin นะครับ แล้วก็การโหลด Plugin ฟรีมาใช้นะครับ หัวข้อ Plugin มันจะอยู่ที่ Windows นะครับ แล้วก็ Extension Warehouse นะครับ ทีนี้ หัวข้อนี้เนี่ยเราต้อง sign in ก่อนนะครับใน SketchUp มันจะมีตรงนี้เห็นไหมให้เรา sign in นะครับ เราสามารถที่จะโหลดตรงนี้ได้ ทีนี้จะเห็นว่ามันจะขึ้นมาให้ผมได้เลยก็คือมันจะมีพวก plugin ที่เป็นฟรีเห็นไหมฮะ เนี่ยนี่คือฟรีหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถโหลดมาได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่ก็คือ plugin ตัวนี้นะครับ ผมก็ search ตรงนี้นะครับ Solo 2 นะครับ Solo 2โอเค ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เลย ก็เป็นฟรีด้วยนะครับ วิธีก็เราคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะมี ให้เราดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้ นะครับ เนี่ยเราก็กด install เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เรากด yes นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเรากด yes เนี่ย มันจะติดตั้งให้เราทันทีนะครับ ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมปิดไปก่อน โอเค เพิ่มมาแล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ตัว นี่นะ ครับ นี่คือเครื่องมือมันก็คืออยู่ตรงนี่ นะครับ นี่คือ plugin ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้นะครับ เราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราโหลดมาปุ๊บมันไม่ขึ้นเนี่ย วิธีคือเราไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ Extension Manager นะฮะ บางทีมัน enable ไว้อยู่ เราก็ บางทีมันกดปิดไว้ถูกป่ะครับ เราก็ไปคลิกให้มันเปิดนะครับ ของผมอยู่ตัวนี้นะครับ มันปิดไว้คลิกเข้าไปมันจะเปิดนะครับ แล้วก็ apply change นะครับ แล้วก็ ปิดไปนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราคลิกขวาเนี่ยฮะ Solo จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ วิธีที่เรา โหลดเอามาใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้โหลดจาก อีกวิธีหนึ่งเราไม่ได้โหลดจาก Extension Warehouse ใช่ป่ะครับ เราโหลดจากเรา search จาก Google นะครับ Google Chrome แล้วเราก็พิมพ์ชื่อ plugin เข้าไปถูกป่ะครับ ทีนี้เนี่ย ไอตัวเนี้ย เราจะดึงเข้ามาใช้ได้ยังไงนะครับเวลาเราโหลดปุ๊บสมมติว่าผมโหลดปุ๊บมันเอาไปเก็บไว้ใน My Document หรือว่าในหัวข้อของดาวน์โหลดนะครับวิธีก็คือว่าให้เราไปที่ Windows นะครับแล้วก็ไปที่Extension Manager นะครับ อันนี้คือเราเอาโหลด Plugin ไว้ข้างนอกนะครับแล้วเราไปคลิกที่ Install Extension นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะให้เราไปเลือกโฟลเดอร์ ที่เราเซฟ Plugin ตัวนั้นนะเก็บ ไว้นะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดเข้ามา โอเคนะฮะมันจะให้เรา Open แล้ว เราก็ไปหา เดี๋ยวผมลองดูนะครับ สมมติเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะฮะ เนี่ยจะเห็นว่านี่คือ Plugin ที่ผมโหลดมา โอเคสมมุติว่า เนี่ยนี่คือ Plugin นะครับ ตัวนี้ ผมก็คลิกตรงนี้ครับแล้วกด Open เลย นะครับ แล้วก็กดโอเคอย่างเดียวเลยครับเรียบร้อยครับมันก็จะ เอา Plugin ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้ โผล่เข้ามาเก็บไว้ในนี้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยตัวนี้ เห็นไหมฮะ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับลองคลิกขวาดู เนี่ยมันจะอยู่ในนี้ครับ Plugin นะครับ โอเค นี่ก็เป็น อันนี้มี Sandbox นี่โซโล่เห็นไหมจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างวิธีการโหลด Plugin จากข้างนอกเข้ามาแล้วก็วิธีการโหลด Plugin จากในตัวโปรแกรมมันเลยนะครับโอเคนะครับ